ติ๊กตอกติ๊กตอก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ระหว่างพักซีนเลย แอบมา คุยกับทุกคน <laughs> มิวซูเปอร์สตูดิโอจอยมี wave ด้วยนะกด wave กด wave หนึ่งที คิดถึงจังเหรอ เพชรบอกคิดถึงเหรอ สบายดีไหมครับ Hello from Dubai คิดถึง ชินเจ้า Hi guys, now we are shooting the Ocean Eyes, but now we change the set, so I have a time to talk to you just for like 10 minutes. ไม่เจอนานมาก น้องพระแพรสวัสดีครับ Are you doing good? That's all I want to know. Yeah, last night I slept for 8 hours, so it's really great to me because recently I didn't sleep well. Hi Mew. Hi Mew. Hello. Hi for UA. 日本行きたいです。こんにちは。 Hello Philippines. 你好。สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เอาจริงไม่มีอะไรนะ วันนี้มาแบบคิดถึงอะไรมา คุยกับทุกคน ระหว่างรอเข้าซีน We were missing you. ตอนนี้จะเงียบๆหน่อยเพราะว่าเราจะให้ทุกคนได้ยินเสียงอะไรในกองไม่ได้เลย ก็ตามแล้วเหรอเขาตามแล้ว <laughs> เขาจะตามไปถ่ายแล้ว เพิ่งสวัสดีเสร็จเอง <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ คอมโบวะ